สวัสดีครับ อยู่กับผมครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด ก็มาดูนะครับ แคท 320มาลงอยู่หน้าโกดังเรา นี่เขาทำอะไรเนี่ย โอ้มาทำ4 เลนพี่น้อง รู้สึกว่าฮิตาชินี่เมื่อเช้าขาแรงนี่ ขาแรงครับฮิตาชินี่หมอบแล้ว นี่เอาแคทมาแทนครับ สงสัยเจอเจ้าที่แรงครับตรงนั้นฮิตาชิ เอ้าเฮ้ย ฟื้นแล้วนี่หว่าโอ้ปุงกี้ฮะฟันหัก โอ้ นูพี่น้อง โอ้เหมือนไอ้เขี้ยวอะไรวะ โอ้นึกว่าเป็นไร เมื่อเช้าเห็นอยู่3ฟัน อันนี้ไปเลยเหลืออยู่2นี่เอาแคทมาเปลี่ยนเลยเอาตัวแข็งเลย น่าจะซ่อมไม่ได้แล้วครับบุ้งกีตัวนี้น่าจะต้องทิ้งไป เพราะว่า ผมดูทรงไปแล้ว เอ๊ะที่งำทำไงเนาะนี่จะเอาต้นไม้นี่ได้ แม่เล็ดฉีกจนเสียหายหมดเลย แล้วแคทมาแทนครับ เอาฮิตาชิกลับ โอ้ดูฟันเขาพี่น้องเอ๋ยลงเหลงเลย เหลืออยู่2ซี่ ซี่ข้างๆไอ้ตรงกลางไปหมดเลยครับนุ่น วันหลอครับวันหลอ รู้สึกว่าจะ หลายปีแล้วนะครับนี่ฮิตาชิตัวนี้ตอน นั้นผมเคยเอามาขุดนะ ฮิตาชิของ ทีมงาน ศรีประโคนชัยหรือว่า ของสส เดินขึ้นแบบดิบๆเลยพี่น้อง กลับบ้านกลับบ้านเฮา ไปทำฟันก่อนครับไปหาหมอฟันก่อนไป นู่น ลงเลงเลยตรงกลางเลยพี่น้องพอจะเห็นมาโจดอะไรนานเถอะ นู่นเห็นไหมเห็นไหมฮ่า ฟันหายฟันหาย โอ้มีทั้งฮิตาชิมีทั้งแคท แล้วก็นี่มีโคมาสุนี่ สามยี่ห้อสามสไตล์ แต่รู้สึกว่าโคมาสุนี่จะใหม่เหมือนกันนะนี่ นี่จัดโดยหมอตาล วันนี้ล้างรถ3 คัน เดี๋ยวไปดูว่าไอ้ฮิตาชิไอ้โคมาสุเรานี่ โอ้โห ไม่กดตรงไหนวะโอ้กด ปืดเปื้อนปืดปาดกลับบ้านกลับบ้าน นี่ช่วยกัน เอามาเปลี่ยนครับเอามาเปลี่ยน ไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะคนขับนี่ก็แน่เหมือนกันนะครับนี่ ขึ้นได้สองระบบเลย นี่ว่าคนขับขับแล้วต้องขับให้เป็นทุกยี่ห้อทุกรุ่น นี่เอาไอ้ฮิตาชิ กลับบ้านเอาแคทมาลง โอ้ เสียงเงียบกริบเหมือนกันนะ เอาลงมาเลยลงมาเลยนี่มาแคะมาเกาตรงนี้เลย นี่ขับชำนาญมากเลยคนนี้ หมุนติ้วติ้วเลย โอ้ไปแล้ว เอามาดูเจ้าโคมาสุเรานะครับ เอาจอดเช็คอะไรบ้างมีอะไรที่จะต้องจอดเช็ค เอ้ยตานเองเอาไอ้10 ล้อมาตรงนี้ที่แล้วเอาไอ้ ปั่นสายกองมาเป่ากองให้หมด ไอ้ตัวนี้ข้างนอกยังไม่ได้ล้างเลยเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยบอกว่าล้างใส่ตู้จอ ไอ้นู้นเช็ดภายในเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับมาดู ต้องล้างนะครับ เอาใจเขาหน่อย นี่ เปลี่ยนใบแท็ก3ใบ นะครับเปลี่ยนใหม่เลย มันเบี้ยวมันหัก นี่อาจารย์มาก็อาจารย์ ยังไม่เข้ามือเลยงัดแท็กตัวเองหัก ไป3ซีก ส่วนฟันก็น่าจะถูๆไถๆได้แต่ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นฟันปีศาจนะ อาจารย์ เปลี่ยนเป็นฟันปีศาจวะ
ใช้ฟันแบนอ่ะใช้ฟันแบบธรรมดาหรอกแต่มันเป็นแบนอันนี้มันฟันมันเป็นเหมือนไอ้เป็น
ฮะ อันนี้มันทู่อะ
ตู้
เจาะไอ้ดินดานไอ้ดิน ไม่เข้าเลยกูดเมื่อวาน
แบบนี้มันสู้ดินทรายมันทนกับดินทราย
ต้องซื้อเปลี่ยนว่ะ ไม่ไหวแล้ว อันนี้เราก็ล้างนะครับเช็ค ล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะเป่ากอง เดี๋ยวเอา10 ล้อมาจอดตรงนั้นเดี๋ยวดึงสายไปล้างไว้ สลักตัวนี้ก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับสลัก ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเพราะว่าหลวมกว่าเขาเลย เดี๋ยว หรือว่าซื้อแผ่นชิมมาใส่วะ
ต้องใส่ข้างละตัวไอ้ตัวหนา
ใส่แผ่นชิมตัวนี้ หมอตาล เดี๋ยวจะทำยังไง วันนี้ล้างรถทั้งวันครับ นี่ แต่ก่อนต้นไม้นะครับตรงนี้ต้นไม้ร่มรื่น ในเจอเอาออกหมดเลยทีนี้แดดส่องเข้าแล้วโกดังเรา ตายแล้ว แต่ก่อนนี่ถ้าช่วงนี้นี่เย็นสบายเลย ร่มรื่น นี่เสียงดุดันครับคันนี้ แต่รู้สึกว่าจะกินน้ำมันหน่อยนะพี่น้องรุ่นนี้เห็นถามช่างแล้ว ก็บอกว่ามันกินน้ำมัน แต่ถ้าจะให้กินก๋วยเตี๋ยวกินเกาเหลาก็ไม่ใช่แล้วนะนี่หยอกหยอกหยอกนะพี่น้องนะ เป็นเรื่องของปกตินะครับรถ ใช้งานหนักมันก็น้ำมันมันก็ไปตามนะครับ ไปตามที่เราใช้นั่นแหละ เมื่อวานก็ล่ำไปนะครับ150เที่ยว ครึ่งวัน100เที่ยว ถ้าดินขุดแบบ สบายๆเหมือนหน้าดินนี่สบายๆเลยวันละ150 200สบายเลย เมื่อวานเจอโอ้ยขูดกว่าจะได้พี่น้องเอ้ย นี่ ถือว่า ผ่านนะครับคันนี้ความร้อน ปกติ น้ำมันเครื่องมีขาดไหมตัน ปกติครับน้ำมันเครื่อง นี่ช่างประจำศูนย์บอกว่าไม่ขาด เฮ้ ช่างตาล ส่วนอาจารย์นี่ได้แต่ราคาคุยไม่รู้ไปทางไหนแล้วอาจารย์นี่ โอ้ อันนี้เราจะล้างแล้วก็เช็ค รั่วซึมก็ไม่มีนะครับข้างล่างแต่จะมีสาย control นะครับจะมีซึมนิดหน่อย แต่ก็พอใช้ไปได้รอให้แตกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
ไม่ใช่ใช้ไปก่อน
<laughs> เพราะว่ามันซึมครับมันซึม อันนี้ก็ย้ายง่ายนะครับย้ายง่ายไปไวมาไวครับคันนี้ ไม่ต้องนอนบ่อก็ได้นะครับนี่ถ้า เนี่ยเลิกงานก็กลับ มานอนอยู่โกดังมาเช็คนี่มาล้างมาเช็คกันอย่างนี้แหละ อนาคตก็น่าจะเป็นอย่างนั้น จะมาให้ลูกนอนมานอนห้องแอร์เลย ไม่ต้องนอนป่าต้องนอนเขาแล้ว รู้สึกว่ามันจะเกี่ยงกันเหลือเกินในการนอนบ่อนี่ใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวเนี่ยทำห้องแอร์นะครับมีออฟฟิศ เดี๋ยวให้เข้ามาพักผ่อน ตอนเช้าเราลุกแต่เช้าไป อาบน้ำอาบท่าอยู่นี่กินอยู่นี่ให้สบายทำงานให้สบายใจ เดี๋ยวจะหาว่าเราบังคับเขานอนบ่ออีก แต่ถ้ามันงานมันเยอะ เราก็ไม่ต้องย้ายใช่ไหม เราก็นอนไปวันสองวันแต่ถ้างานแบบว่า วันหนึ่งเก็บนี่เราวันสองวันเก็บนี่คือย้ายกลับบ้านเลย ลงตัวแล้วครับลงตัวรถดำก็อยู่3 คันเดี๋ยวหมอตาลมาวันไหนรถดำอ่ะ โอ้ สีอะไรนะสีเขาเรียกสีอะไรนะ สีเอฟเฟกต์หรือหมอตาลเขาสั่งสีเอฟเฟกต์ เปิดฝากระโปรงล้างเลยอ่ะ เอาให้มันแจมๆหน่อย ดูมันมีรั่วซึมไหม เอ๊ะไอ้ลูกยางหัวเก๋งอะมันใส่มาไม่ให้ดีว่ะ ฝุ่นมันเข้าถ้าตักดินทรายนี่โอ้แสบตาเลยฝุ่นเข้าได้ เดี๋ยวต้องหาลูกยางมาใส่ เอาคลิปนี้ก็พามาดูนะครับทีมงาน ล้างรถกันวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะได้ลุยต่อนะครับแดดออกแล้ว เอาจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อบายบาย